สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผมวันนี้เราอยู่ในสวนมะพร้าวเนาะคือคลิปที่แล้วเนี่ยผมเคยทำเรื่องมะพร้าวต้นเตี้ยเนาะที่เขาขายกันอยู่ผมฟันธงเลยว่า มันไม่มีจริงหรอกมะพร้าวต้นเตี้ยที่แบบ ปีที่5แล้วสตาร์ฟอยู่ที่4 เมตร แล้วก็ไม่โตอีกเลยเนี่ยคือหลายหลายท่านบอกว่าผมฟังผมเขาเรียกอะไรฟังไม่สับแล้วจับมากระเดียดคือมันไม่ใช่ข้อมูลจากผมโดยตรงเนาะมีพี่ท่านหนึ่งเนาะมาซื้อฝรั่งที่สวนชื่อพี่มงคลนะผมขอเอ่ยชื่อเลยแต่ไม่บอกนามสกุลเดี๋ยวเขาฟ้อง <laughs> คือพี่เขาถามว่า มันมีไหมมะพร้าวที่มันปลูกแล้วมันไม่โตอ่ะคือหลังจาก4 ปีแล้วต้นมันก็จะยืนต้นอยู่แบบนั้นนะ เท่าที่ผมเห็นมันเนี่ยแล้วผมก็อยู่ในสวน มาบ้านเพื่อนตั้งแต่10 กว่าปีที่แล้วอะ เมื่อก่อนเนี่ยตอน10 กว่าปีที่แล้วบ้านปลูกใหม่ๆมันก็เตี้ยเท่านี้แหละพอผ่านไป10 ปีนู่นยอดเสาไฟฟ้าเนาะวันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำมะพร้าวนะว่า จริงๆแล้วอย่าไปให้ใครหลอกนะว่าไอ้มะพร้าวต้นเตี้ยปลูกแล้วมันจะอยู่ที่เดิมเราไม่ต้องสอยกินอ่ะมัน ผมพูดนะตอนนี้เลยว่ามันไม่มีจริงแต่ถ้ามะพร้าวที่มันโตช้าไม่ใช่โตช้าคือมันออกผลแล้วมันสูงช้าดีกว่า ออกผลตั้งแต่ต้นเตี้ยๆปีที่2ก็เริ่มติดผลแล้วเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำมะพร้าวน้ำหอมสามพรานเนาะคือพอดีวันนี้มาเที่ยวอยู่แถวบ้านเพื่อนพอดีแล้วก็ผมก็เป็นคนที่ชอบกินมะพร้าวก็จะสรรหามะพร้าวจากในสวนเนี่ยไปปลูกเนาะใครเขาว่าพันธุ์ดีแต่มาเจอที่เนี่ยอายุต้นได้2 ปีครึ่ง คือ จั่นชุดนี้เป็นจั่นชุดที่2แล้วนะที่ออกคือชุดแรกมันจะออกจากข้อตรงนี้เนาะ ชุดที่2แล้วคือ2 ปีเนี่ยเริ่มติดผลแล้วแล้วก็ ดูต้นนะนี่ผมนั่งอยู่นะไม่ได้ยืนนะมันก็ ต้นมันก็ไม่สูงคือมันออกลูกตั้งแต่ต้นเตี้ยๆเลยเนาะก็เลยวันนี้เราพามาดูกันเดี๋ยวมาเฉาะให้ชิมด้วยว่า เนื้อน้ำเป็นยังไงกันบ้างอะเนาะ ก็ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครโอเคเดี๋ยวผม บิดให้ดูเลยดีกว่า ลูกไหนนะกินได้เดี๋ยวเฉาะเลยกินเห็นตรงนี้มั้ย
เห็น
เอาเนี่ยเอาตรงนี้แหละ เนี่ยเลือดสาดกับคลิปนี้แหละ โดนดินด้วยไง
โอ้
ปกติต้อมจะเป็นคนชิมนะ อันนี้คนขับไม่ไปบริการเลย
เออมันก็ต้องเป็นทุกอย่างเปล่า
ปั๊บ
เราทำเกษตรแล้ว
โถแต่กำลังกินไหม
ใช่กำลังจะเข้าปาก
น้อยหนาไปนิดนึง
เขาเรียกเนื้อสองชั้นป่ะ
สองชั้นเลยชั้นครึ่งสองชั้นไหม ชั้นครึ่ง
อร่อยว่ะ
นะ
เหนียวดิ ชั้นครึ่ง ผมให้ดูนะ เดี๋ยวรสชาติน้ำ
สดก่อน สดดังๆแบบเกาหลีเงี้ย
ให้หมดลูกเลยเหรอ เนี่ยให้
น้ำโคตรเยอะ
ดูนะให้ดูนะ ได้ โอ้โหโอเคเลย สวย
คือที่เนี่ยมันจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมตูดจีบใช่ปะนี่เขาเรียกตูดจีบก็คือตรงนี้มันจะเป็นจีบๆก็เนี่ยครับถ้ามะพร้าวที่มันพันธุ์แท้ๆเนาะคือเหมือนกันอะเหมือนกับพืชทุกชนิดอะเนาะคือถ้ามันได้จากต้นพันธุ์ที่มันมีความดกอยู่แล้วแล้วก็รสชาติดีอยู่แล้วอะผมว่า ไปบำรุงอีกนิดหน่อยมันก็สามารถทำให้ผลผลิตมันได้คุณภาพอะเนาะอย่างต้นเนี้ยมีตั้งกี่ทลายเนี่ย1 2 3
หลังสอง
ข้างหลังอีก2 5ทลายแล้วก็ข้างบนก็ยัง
บนเพิ่งออกใหม่
ออกใหม่คือมะพร้าวเนี่ยผมว่า เป็นพืชที่ปลูกแล้วใช้ระยะเวลากว่าจะติดผลเนี่ยประมาณ2 ปีเนาะ คืออยากแนะนำให้แหล่งให้มาหาแหล่งที่มันเป็นพันธุ์แท้ๆพันธุ์ดีๆเนาะไม่ใช่ว่า2 ปีออกลูกมา เป็นมะพร้าวแกงเฉยเลยไม่ตรงสายพันธุ์
เป็นมะพร้าวน้ำหวานเฉยๆ
เป็นมะพร้าวน้ำหวานเฉยๆไม่หอม
ไม่ออก
ก็คือผมจะแนะนำว่าควรมาหา แหล่งต้นพันธุ์ที่ เขามีพันธุ์แล้วเขาก็ขายผลจริงๆด้วยเนาะอย่างที่เนี้ยผลเขาก็ขายเขาก็ตัดขายแล้วก็เขาก็เก็บผลแก่ ไปทำต้นพันธุ์จำหน่ายอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเราพาไปดูต้น 5 ปีเนาะอันนี้เป็นต้น2
ปีเลยนะ
ปีครึ่ง
2 ปีครึ่งอันนี้ปลูกใหม่
ปลูกใหม่เนาะ5 ปีมันจะสูงขนาดไหนเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ครับเราก็อยู่ในแปลงมะพร้าวเนาะที่อายุต้น5 ปีเนาะเนี่ยขนาดความสูงผมให้ดู คือมันก็จะคือธรรมชาติของมะพร้าวอ่ะมันออกเที่ยวนี้ปุ๊บมันก็จะออกสูงถัดไปแบบนี้อย่างที่เห็นมันไม่มีหรอกว่ามะพร้าวมันจะต้นเท่าเดิมแล้วมันก็ออกซ้ำที่เดิมมันเป็นไปไม่ได้เห็นไหมครับอย่างเห็นเลยคือทลายนี้ออกไปแล้วพอออกครั้งหน้าเขาจะติดขึ้นไปข้างบนแต่ตอนนี้ผึ้งเต็มเลย
ผึ้งเต็มเลยเนี่ย
<laughs>
นี่ที่เขาเพิ่งตัดไป
อันนี้เป็นรอยตัดไป
รอยตัดไปมันจะอยู่ล่างกว่า พอรุ่นใหม่มาปุ๊บมันก็จะอยู่ข้างบน
มันก็จะถัดขึ้นไปเรื่อยๆ
มันจะไต่ระดับขึ้นไปเรื่อย
แต่มะพร้าวที่ดีคือมันจะสูงช้าไม่ใช่โตช้านะครับคือมันจะสูงช้าเห็นปะ
โหดูผึ้งอยู่นะ
คือ
พึ่งเลย
เห็นไหมคือครั้งที่แล้วมันออกตรงนี้ปุ๊บครั้งต่อไปมันก็จะออกตรงนี้เลยแต่เป็นมะพร้าวที่พันธุ์ไม่ดีครั้งแรกมันออกนี่ครั้งต่อไปมันออกนู่นเลย
นู่นเลย
มันก็จะสลับชั้นไปก็คืออยากจะแนะนำว่าใครอยากปลูกมะพร้าวก็ให้มาหาที่ที่มันมีสายพันธุ์แท้ๆจำหน่ายดีกว่าคลิปนี้ผมไม่ขายของแล้วกันผมไม่บอกด้วยว่าต้องมาซื้อที่ผมอะไรเงี้ย แต่อยากให้พี่แบบพี่ๆที่คิดจะปลูกมะพร้าวเนาะเพราะมันใช้เวลา2 ปีกว่ามันจะได้ผลผลิตเนาะเราถึงจะเห็นว่าไอ้มะพร้าวที่มันปลูกเนี่ยที่เราปลูกเนี่ยมันดีไม่ดีเนาะโอเคครับวันนี้ก็พามาดูเนาะก็ ถ่ายรอบๆก็ได้ทางนู้นก็5 ปีเหมือนกัน
5 ปีเหมือนกันรุ่นเดียวกัน
เนี่ย 5 ปีเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ย5 ปีตรงเนี้ยก็ยังยืนตัดได้ผมว่าสัก8 นี่น่าจะปีที่5 ครึ่ง
ถึงก็ครึ่งปีนะแค่ครึ่งปีถัดไปครึ่งปี
มันก็จะสูงขึ้นไปประมาณขนาดไหนอีกสักปีหนึ่ง
อีกสักปีก็
อ๋อแต่เนี้ย
เกินเนาะ
มันออกแค่นี้เองนะ
ใช่
ปุ๊บเดี๋ยวมันห้อยลงมานี่นะ
มันก็ห้อยลง
คือมันไม่ใช่ชี้ไปนู่น
ไม่ชี้
พอมันห้อยลงมาก็อีกสักปีหนึ่งก็น่าจะยังเด็ดถึงอยู่
ประมาณเอื้อมมือ
ผมว่าให้7 ปีอะยังไม่ต้องปีน ยังไม่ต้องปีนยังไม่ต้องปีนตัด
7 ปีเพิ่งใช้ตะขอหน่อย
ปีที่8ก็เริ่มใช้ตะขอยาวหน่อย
เริ่มเอื้อมขวานโชก
โอเคครับวันนี้ก็มาพามาดูมะพร้าวเนาะคือไม่อยากให้ใครโดนหลอกว่าโอ้มะพร้าวเตี้ยมันไม่มีมะพร้าวเตี้ยมันมีแค่ต้นมะพร้าวที่มันออกไวมันออกตั้งแต่ข้างล่างเฉยๆอย่างที่เราพาไปดูกันข้างหน้าเนาะก็เพื่อประกอบการตัดสินใจเนาะโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะไม่ขายของคลิปนี้ไม่ขายของอยากได้โทรมาเอง <laughs> แต่ผม confirm เลยว่าพันธุ์มะพร้าวสามพรานเนี่ยเป็นมะพร้าวที่อร่อยแล้วก็ ต้นสูงช้า แต่ต้นโตไวแต่ต้นสูงช้าเนาะคือเป็น
น้ำก็หวาน
เนื้อก็ดีแล้วก็เป็นมะพร้าวที่เขาเรียกอะไรมะพร้าวนั่งทาง
นั่งทาง
ถ้าคนเล่นมะพร้าวก็จะรู้กันว่า คือมันออกมาแล้วมันจะถูกรับด้วยทางมะพร้าวตรงเนี้ย ลูกมันก็จะสมบูรณ์แข็งแรงโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวไปตัดมะพร้าวไปฝากเมียก่อน <laughs> แม่ชอบกินวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ